ข้อเสนอของผู้หญิง คุณภาพชีวิตที่ดีของผู้หญิงคือต้นทุนคุณภาพที่ดีของสังคมในวันนี้และในอนาคตเพราะเราคือคนผลิตคนในอนาคตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งวันนี้เรามีผู้หญิงที่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งถึง 2.3 ล้านคนท่านได้ไปครึ่งหนึ่งท่านชนะเป็นผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครแล้วล้านเสียงนะคะแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นท่านได้แล้ววันนี้ไม่ทราบว่าท่านจะผูกใจพวกเราได้ขนาดไหนนะคะ แล้วเรายังมีคนรุ่นใหม่อีก 400,000 และเรายังมีคนพิการนะคะมีแรงงานซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวเลขสนับสนุนท่าน เราอยากจะเสนองี้ค่ะข้อ 1 ตั้งกองทุนคุ้มครองสิทธิและพัฒนาศักยภาพสตรี โดยมีงบประมาณอย่างต่ำ100 ล้านต่อปีขึ้นไปไม่ยากเลยนะคะเพราะท่านเคยทำกรุงเทพมีแล้วตั้ง50 ล้านยังใช้ไม่หมดเลยค่ะ ขอให้ท่านทำให้ชัดเจนเพราะว่าเราคิดว่าเรื่องนี้จะใช้2เรื่อง อันที่1คือการพัฒนาสตรีจริงๆนะคะไม่ใช่เอาไปทำอย่างอื่น พัฒนาในเรื่องของความเป็นผู้นำทักษะชีวิตต่างๆเราเข้าสู่ยุค New Normal แล้วเนี่ยเรายังไม่มีทักษะในการที่จะต่อสู้เอาตัวรอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกองทุนอันที่1อันที่2อยากให้กองทุนนี้นะคะ ไปช่วยเหลือผู้กระทำที่ถูกกระทำความรุนแรงทุกรูปแบบตอนนี้กรุงเทพมหานครมีบ้านพักฉุกเฉินของตัวเองไหมคะยังใช้บ้านพักฉุกเฉินของพวกเราเอกชนแล้วยังไม่เคยช่วยสนับสนุนสักบาทเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไป ตอนนี้ผู้อำนวยการบอกเองว่ายังไม่เคยมีการสนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านคิดว่า ทุกคนจะอยู่ในภายใต้ต้นไม้สีเขียวแต่เขายังอยู่ในหัวใจที่ถูกกระทำมันไม่คุ้มกันเลยค่ะที่จะปลูกต้นไม้เต็มกรุงเทพแต่ผู้หญิงยังทุกข์ยังถูกทรมานยังถูกกระทำความรุนแรงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นท้องไม่พร้อมถูกกระทำการถูกข่มขืนกระทำชำเราถูกความรุนแรงในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นมอบให้องค์กรเอกชนทำเถอะค่ะ อันที่สองดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงสู้มาตลอดนะคะคือเรื่องสัดส่วน รองผู้ว่าราชการจังหวัด กรุงเทพมหานครขอผู้หญิงครึ่งหนึ่งได้ไหมคะไม่ทราบมีกี่คน และที่สำคัญในกรรมการและผู้บริหารทุกชุดจะต้องมีสัดส่วนของผู้หญิงด้วยเพราะอันนี้เป็นเรื่องของ SDG เป็นเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนจะต้องมีสัดส่วนของผู้หญิงเพศสภาพที่หลากหลายและรวมทั้งกลุ่มคนพิการด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคิดว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากกฎหมายผ่านแล้วนะคะเรื่องการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยภายใน12 สัปดาห์กรุงเทพมหานคร ยังไม่มีบริการนี้เลยนะคะถ้าจะทำแท้งที่ปลอดภัยต้องไปสิงห์บุรีค่ะ ยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราขอว่าโรงพยาบาลในส่วนของกทมทุกโรงพยาบาลจะต้องมีการบริการแล้วรวมทั้งศูนย์สาธารณสุขด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการที่ผู้ว่าหรือว่ากรุงเทพไม่ต้องทำงานเองทั้งหมดค่ะกระจายงานให้กับหน่วยงานที่เขามีความเชี่ยวชาญทักษะและมีใจที่จะทำท่านจะต้องไม่ต้องไปจ้างเจ้าหน้าที่ตั้งแล้วใช้งบประมาณตั้ง 40,000 ล้านนะคะให้พวกเราทำแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสุดท้าย มาใหม่มิติใหม่คือการทำ นโยบายและงบประมาณที่มีมิติหญิงชายต้องอันนี้เข้าใจใช่ไหมคะ gender budgeting มาอยู่ในรัฐธรรมนูญของเราแล้วนะคะว่าการทำงบประมาณจะต้องคำนึงถึงมิติทั้งหญิงชายวัยและเพศสภาพบุคคล